ขอห้า stack เออ เรียบร้อย ตายไป ไม่ถึงห้านะเมื่อกี้ อันนี้ห้าแล้ว อันนี้ห้าแล้ว ห้าแล้วครับ ฝากนะเออ สวยครับนายคอรัส
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่หัวทอง ทรงผมเอฟโฟนะครับผม <laughs> แถมแถมแบบหน้าตาตัวตลกด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ตลกนะฮะไม่ตลก เอาละวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Mganga สายอ่าไม่ออกหนังสือตัดเลือดนะฮะเพราะว่าเรามี เรียกได้ว่า passive ตัดเลือดอยู่แล้วนะครับผมผมไปเจอสายนี้มาในอ่าเรียกได้ว่า ไปเจอมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะโชคชะตาผมลิขิตนี่ passive ของเราคือวูดูนะครับเวลาใช้อะไรโดนศัตรูก็แล้วแต่นะฮะเออยิงธรรมดา skill สกง skill นะครับตัดเลือดหมดนะฮะแต่ถ้าเราออกหนังสือตัดเลือดก็จะตัดเยอะยิ่งกว่าเดิมนะแต่ว่าผมว่าแค่ passive นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ออกตัดเลือดในเกมนี้นะฮะเรามาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ <laughs> เคลียร์ creep กลางอย่างไวแล้วก็เดินบนครับตามสไตล์ mage นะฮะเราเจอชักนาอุ้ย ได้นะ ได้นะถ้าเพื่อนช่วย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 กูดีช่วยกูดีครับช่วยผมด้วยครับช่วยผมครับ ห้า stack ครับช้าง ห้า stack เลย <laughs> อยากให้พี่ได้ห้า stack บอกเลยว่าต้นเกม late game ละลายหมดเอามันไปทางนู้นว่ะท่านผู้ชมโยนผิด นะครับอุ้ยโอ้โห flicker flicker จุกเก่งจุกเก่งนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอเค อัพสองนำแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม สองเอ้ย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  เจ็ดตัวจะตาย หวัดดีพ่อหนุ่มช้าง ทำไมเข้าช้างมาว่าเกมเนี้ยผมไม่เข้าใจเลย เข้ามาล้าง Arum เหรอ <laughs> มันล้างไม่ได้นี่หว่าเออหรือเขาจะเอามาล้างพิษผมมันก็ล้างพิษไม่ได้นี่หว่าท่านผู้ชม เออฝั่งเราไม่ได้ซีซีเยอะขนาดนั้นนะ ซิลมีอติแล้วฮะโอ้ยเสียวอย่าโดดเข้ามานะครับโอเคผมจะเปลี่ยนจากหนังสือตัดเลือดเป็นลูกแก้วแทนนะครับผมอ่า เรียกได้ว่าเป็นสาย safe นะนี่เซตนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวใครไม่ทันเดี๋ยวผมแปะให้หน้าไอ้นี้แล้วกันเอ้าโอ้โหโดนเข้าแล้วนาครอส ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> นาครอสเจอซิลโอ้ไม่ใช่เออถูกแล้วนาครอสเจอซิลอุ้ยหนึ่ง stack สอง stack แล้วโอ้โหจะตายจะตายจะตาย ในนั้นในนั้นในนั้นไปเปิดแบบไปหน่อย Arum Arum อื้อหือกล้าๆหน่อยครับผมมี skill นึกว่าละลายแทง ไม่ใช่แค่แทงทุกตัว โดนห้า stack เข้าไปนี่มีเหวอมีเหวอแน่นอนนะครับมา เดินไปฮะ ตัดเลือดไม่จำเป็นเลยในวันนี้ <laughs> จะออกจะออกของมา save ตัวเองแล้วก็ damage ล้วนๆ นะครับ บอกเลยว่าอันนี้ยังไม่ได้เอาไปลองนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ work นะครับอันนี้ลองตาแรกให้ดูเลยนะครับมาดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไง สาดเข้าไป วิธีเล่น Mganga ผมคงไม่ต้องสอนหรอกนะท่านผู้ชมเล่นโคตรง่ายเลยฮะ <laughs> ตัวที่เล่นโคตรง่ายขาตายอีกต่างหากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยจับแล้ว อันซี ตายปะวะตายแล้วแหละนะครับคิดว่าจะโดนไล่แล้วครับโดนไล่โดนไล่ อุชิดีแลกไม่ตายโอ้โหมันยิงสวนมาด้วย อยู่ <laughs> มันไม่ตาย <laughs> นึกว่าจะตายแล้ว โอ้นึกว่าจะ นึกว่าไวโอจะเบิร์ดตายไม่ตายโอเคไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งเรา Arum ตายฮะ กลับดีกว่ามาครับเอาคลิปกลางก่อนฮะท่านผู้ชมแพทหน้านี้บอกเลยว่า เออจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าป่านี่ก็จะ คล้ายๆโรมมิ่งนะฮะถ้ามา trade creep lane เรานะครับในตอนที่เรายืนเลนอยู่กับ creep นะฮะเออป่าก็จะได้เงินน้อยลงประมาณแบบอารมณ์โรมมิ่งเลยนะฮะใครที่ออกของป่านะครับจะ ลำบากละ <laughs> ใครเล่นป่านี่บอกเลยว่าลำบากละ patch หน้าเนี่ยโอเคนะครับมา patch นี้เรียกได้ว่าน่าจะส่งท้ายแล้วฮะสำหรับ Mganga ตัวนี้นะครับ patch หน้าก็ยังน่าจะเล่นได้นะไม่มีการ nerf อุ้ยจับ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  จับช้างเหรอ ขอห้าแตก เออ เรียบร้อยตายไป ไม่ถึงห้านะเมื่อกี้อันนี้ห้าแล้วอันนี้ห้าแล้ว ห้าแล้วครับ ฝากนะเออสวยครับนายคอรัสไปนู่นแล้วอุ้ยมันวางโล่ มันวางโล่ไอ้พ่อหนุ่มนั่นโล่ใครมาวะซิลมา เอาตายไปแล้วนะคอสผมชิบ Tachi เข้าหลังไปชิบปุ๊บไม่มี ulti มันไม่มันไม่มี ulti มันไม่มี ulti เออเออเออดื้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 อ ต่อไปเป็นมงกุฎทองนะฮะท่านผู้ชมบอกเลยว่า พลังเวทแบบเหนือเหนือเหนือแบบเหลือล้นเหลือล้นนะเออศาสตร์ทีนี่มีกระเจิงวงแตกสแลกขาด <laughs> เคลียร์ creep ไวด้วยนะผมชอบ Mganga ตรงนี้แหละ ถ้ามี skill กระโดดนี่คือโคตรโกงเลย Mganga เนี่ย นะครับมันก็จะโกงไปโอ้ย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 อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี กูรู้ว่ามึงจะโดดขี่หัวกูซิวไม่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  อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ๆเราโอเคฮะ save ไปก่อนฮะ save ไปก่อน save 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 ยังไม่น่ามางั้นเคลียร์ฟึบชุบอย่างไว หน้าคอสมาเคลียร์ช่วยด้วยอะจัดไปเอาทอนอยู่นี่เฉยว่ะ <laughs> ทอนไม่ไปบนไปครับ เคลียร์กลางแล้วก็เติมบนนะฮะ mage เล่นง่ายๆเองนะครับวิธีการเดินของ mage แต่ต้องเดินระวังหน่อยนะถ้าเราเล่นตัวขาตายนะฮะ อย่าง Mganga นี่แหละนะครับเพราะว่าตัวเราไม่มีซีซีนะฮะมีแต่ slow นะครับไม่มี อ่าเรียกได้ว่าไม่มี stun <laughs> เว้ยอะไรวะน่ะเอา โอ้โหกำลังพูด เย้ยเอ้ยสวยสวยสวย สวยครับนี่แน่นาคอสมานาคอสมาจังหวะดีมากช็อตนี้ ไม่อยากจะชมเลยแต่ว่านายมาแบบดีมาก นายมาแบบเป๊ะมากช็อตนี้นาคอส สวยงามมากครับผีบ้านครับ โอเคไวโอไปเคลียร์กลางให้ตัดคลิปนาคอสตัดให้หมดให้เลยชับชับชับนี่ กลางมีเยอะ เอ้าดีแลกจะตุยนี่หว่า สู่ขีดอยู่นี่เปล่า เอ้า นึกว่าเดินเข้ามา อุ้ยอุ้ยสี่แล้วแตก มันเดี๋ยวมันจะตาย มันจะ โอ้ยพิกเกอร์ โอ้ย โดนคืนเต่า เฮ้ย มันยังไม่กลับนะน่า โอ้โห ยังมี flicker เมื่อกี้มี flicker flicker ไป ulti นี่ตายเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห สวัสดีจ้าน้อง Airi โอ้โหยโหยหาความเจ็บปวด <laughs> โอเค อุ้ยช้าง สวัสดี ผมไม่เข้าใจเลยเกมนี้เข้าช้างมาทำไมวะ นะครับ เฮ้ย เลนล่างมีปัญหาฮะ แต่ผมไม่ได้สิ <laughs> ผมมาเคลียร์ ผมมาเคลียร์กลางแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ตีกลางให้แล้วกัน โอเค ล่างน่าจะได้อยู่นะ จะยัง ยังไม่มีใครเลือดลด กำลังไปช่วยคราส กำลังมาครับผม บัฟฟ้าก็เกิด ไม่เอากูช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า ช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าครับ มาแล้วครับ ดืดดืม ดืดดืมอืมบึม ลาชอส สวยมาก สวยมาก จะไปไหนพ่อหนุ่ม นี่ โอ้โห แข็งว่ะ แข็งสวย แข็งสวย แต่มันยังไม่เพียงพอครับ มันยังไม่เพียงพอในการรอดชีวิตของคุณฮะ คุณต้องเรียกได้ว่ามีทั้งแข็ง มีทั้งพุ่ง มีทั้ง flicker เมื่อกี้คุณถึงจะรอด เอาแข็ง เอา ได้ ไวโอก็แข็ง แข็งชนแข็ง โอ้ ดูเลือดไวโอเดี๋ย โอ้ เมื่อกี้ซิลลงหัวไวโอ ไวโอแข็ง สวยมากครับ ผมก็จะออกแข็งนะเกมเนี้ย นะครับ ผมจะออกก้อนน้ำแข็งมาแทนหนังสือตัดเลือดนะฮะท่านผู้ชม บอกเลยว่าอร่อยห่อนะครับ เออเราก็จะได้รอดตายจากสถานการณ์ที่ ซิลเกาะหัวอะไรแบบนี้โดนเบิร์ดเบิร์ดนะครับ เออ มาอุ้ย ยายายา ตัดให้หมดครับ เกม ROV คือเกมตัด creep ครับ ท่านผู้ชม <laughs> ตัด creep บ้านฝั่งตรงข้ามหมดนี่คือฝั่งตรงข้ามแพ้ไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงนะ โอ้โหมันเห็นว่ะ มันมีมันมีแบบมันมีเปิด อุ้ยปกติไอ้นี่มันถ้ามัน ถ้ามันเปิดถ้ามันเปิดค้างอยู่แบบนี้มันมันจะไม่เห็นไม่ใช่หรอ นะครับมันจะเห็นตั้งแต่ตอนเปิดตอนแรกไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะเดาหรือเขาอาจจะเห็นนะครับไปไปกันต่อไปกันต่อ โอเค เฮ้ยจ้า วางพิษไป วางพิษไปวางได้สามรอบโคตรดีอ้าว โยน skill มั่วๆได้ kill ซะงั้นมันแจ่มอีหลี มันแจ่มหลายมันแจ่มหลายเติบมันแจ่มหลายเติบ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับในจังหวะนี้นะฮะ Airi ปาดาวเอ๋อ โดนด้วยครับ ไม่เป็นไรฮะเหมือนเขาจะไม่กล้าเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ตัวดูดเลือดทั้งหลายแหล่เอาดีครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ come on come on come on man come on girl มาแล้ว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 เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงซ่าๆนะฮะเพราะว่า ตอนนี้บ้านผมฝนตกอยู่นะฮะ <laughs> ถ้ามีเสียงซ่าๆเข้ามาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับฝนตกนะฮะฝนตกแรงมากด้วยโอเค จึ๊บจึ๊บ Dark Slayer น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเกมเนี้ย น่าจะถ้าฝั่งเราไม่โยนไม่แบบวิ่งไปตายจริงๆนะ น่าจะ น่าจะได้แล้วฮะ อ้าวกูพูดปุ๊บตายปั๊บ ไปแล้วครับ <laughs> offlane offlane ไปแล้วหนึ่งโอ้ my god โอเคลูกแก้วมาละชึบ มาเลยฉันพร้อม ฉันพร้อมมากๆพร้อมให้นายขี่หัวฉันซิล หรือใครก็ได้ที่จะ burst ฉันตาย มาเลยฉันพร้อมกดลูกแก้วอุ้ยเขาก็เริ่มแรงนะเนี่ย ทำเป็นเหรียญไป ทำเป็นเหรียญไปวางโบ ช้าง ตายครับตายครับออกมาแบบนี้ เอาช้างมา กะเอามาไถ่ไวโอแน่เลยโอ้ย โอเคปึ๊บไม่โดน ครับปล่อยมาก่อนยิงไปฮะปล่อยยิงยิงไปลูกยิงไปหลบ ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปให้แตกคีบมาแล้วหนึ่งคีบมาแล้วหนึ่งไอริจ๋า ฮันเน่ ไม่ได้แหลกไม่ได้แหลก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยช่วยนาคอส โอ้ไม่ทันเอ้ยตาย <laughs> ว่าจะไม่ตายแล้ว เฮ้ยฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันเออเออซิลมาว่ะเฮ้ย สวยแล้วซิลเราบอกเลยว่านายโคตรสวย นายมาเข้า Tachi กับ Arum แล้วอ้าว Arum ตาย เฮ้ย Tachi สู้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  อุ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเย้ยเอาเอาว่ะเอาว่ะหนึ่งลุมสาม มัน โอ้โห เอ็ม วี พี ไปเลยเอา เอ็ม วี พี ไปเลยช็อตนี้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดก็ไม่มิดแต่ Airi มาแล้วอ่าเรียบร้อย <laughs> โอเคครับได้ลูกแก้วแล้วขึ้นเจาะเวทมาหน่อยฮะจะได้แรงๆกดทีเดียวร่วง ช้างก็เหมือนว่ากำลังจะขึ้นเกาะอ่ากันเวทนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง เจาะเวทเขาหน่อยฮะ ยิงเจาะเวทไม่จำเป็นต้องใช้กับตัวแท้งเสมอไปนะฮะใช้กับพวก <laughs> พวกแบบตัวธรรมดาก็ได้โอ้ยเราก็รีบเกินเพื่อน รอกูด้วยสี รอกูด้วยสีครับ มาแล้วครับกดดันครับกดดัน นครสดักเหรอ เอาไงนครส นครสชวนดัก นี่มันเห็นนครสมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันรู้แล้วแต่ Arum เราก็ขึ้นมาแล้ว Arum เรามาแล้วเอามาสิคลาสมาสิคลาส ลูกแก้วพร้อมฮะ บอกเลยว่า item ที่สุด item ที่โกงที่สุดในเกมก็คือลูกแก้วแหละนะฮะ <laughs> ใครเล่น mage เล่น mage ขาตายนี่ควรออกนะฮะโดยเฉพาะ Mganga นะครับเพราะว่าเรามีตัดเลือดละ เออ ผมว่าเซตนี้น่าจะโอเคนะอันนี้ลองตาแรกจริงๆนะ ลองไม่ออกตัดเลือดเนี่ย ก็ได้อยู่นะเล่นได้นะ โอเคหรือว่าเราไม่เจอตัวดูดเลือดจ๋า หุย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  ขี่คอเพื่อนเราเมื่อกี้อุ้ยโอ้ยโอ้ย อู้ไม่รอดปะเนี่ยโอ้โหยโอ้โหย ฟิกไม่ออก ฟิกไม่ออกเมื่อกี้ ทอนตันทอนกระสุนเหลืองมาด้วย <laughs> แข็งไปก็ไม่มีความหมาย เพื่อนฝากด้วยที่เหลือเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละวะฮาเหลือ Tachi คนเดียวละครับเหลือ Tachi ไปไปมาเหลือ Tachi คนเดียว เฮ้ยเอาป้อมฉันอย่างนั้นเหรอ พวกแกไม่มีสิทธิ์ Tachi ตายไปแล้วมันโอ้โหมาแน่ชิดชิดโอ้โดนผักโดนผักผลไม้ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ ได้คิวนะได้คิวนะนี่ shutdown เลยนะครับสกอร์เรากับไวโอเลตนี่โอ้โหใกล้เคียง <laughs> ใกล้เคียงกันมากนะ assist สิบเอ็ดตัวท่านผู้ชม โอ้โห เรียกว่า assist เยอะกว่า support ในเกมซัพพอร์ตอ้าวตายซะงั้นไวโอไม่นะ โดนไอริโซโล่ไปแล้วฮะ เราได้ buff มาใช้ เฮ้ยนาคอสเก็บมังกรไปแล้วเอาสวยเลยแบบนี้สวยเลยเฮ้ยช้าง อยากลองห้า stack แล้วบึ้ม combo เดียว ทำไร ฮันเน่ สวนสิครับสวน ฮึบ มาหน่อยมาหน่อยอุ้ยเพื่อนเพื่อนไม่มา เพื่อนไม่มาแต่เออห้าแตกไป ห้าแตกไปแล้ว แต่เพื่อนเพื่อนไม่มาเพราะอะไรดูดูที่บ้านดูที่บ้านฝั่งมันดูที่ไปแล้วนาคอสกู <laughs> ตีแล้ว <laughs> ตรงนี้ยังไง ตายทอน เรียบร้อย <laughs> เออก็ถือว่าคุ้มค่าอ่ะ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 อภัยให้อภัยให้ <laughs> เมื่อกี้ถ้าเพื่อนมาครบก็น่าจะไฟชนะนั่นแหละนะฮะแล้วก็แล้วก็น่าจะชนะนั่นแหละ เอออันนี้ขนาดแบบ สามสามต่อห้านะเมื่อกี้น่าจะสามต่อห้า เอ็ม วี พี จะเป็นใครไปได้ครับนอกจากเราฮะ โอ้เอาจริงจากใจเลยไม่คิดว่าจะได้เนี่ย ไม่คิดว่าจะได้เลยเนี่ยทำไมได้วะ <laughs> เฮ้ยได้ เอ็ม เฉยโอเคครับผม สิบ สิบจุดหกนะครับห้า สามสิบสองนะฮะ โอเคนี่เลยคือเซต item ที่เราจะออก อันสุดท้ายก็ออกเป็นก่อเกิดก็ได้นะฮะแต่อันนี้ผมกำลังจะขึ้นหนังสือเขียวนะเพราะว่าเกมเรานำนะครับเกมนำก็ก่อเกิดไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเรามีลูกแก้วอยู่แล้วนะครับอ่าหนังสือเขียวไปเลยแรงๆไปเลยนะครับโอเคฮะก็ได้อยู่นะนะครับในการเล่น Mganga สายไม่ออกหนังสือตัดเลือดนะฮะสาย save ตัวเองนะครับออกหนังสือตัดเลือดมันก็ดีแหละนะฮะถ้าเราเจอตัวดูดเลือดเยอะๆนะครับอย่างเช่นว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวดูดเลือดสักสามตัวนะลิโป้ป่า Wonder Woman คิวกอด offlane อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมฟอเรนติโนเออแบบดูดเลือดสามตัวสี่ตัวขึ้นไปอ่ะก็ต้องออกเหมือนเดิมนะฮะสำหรับหนังสือตัดเลือดแต่ว่า ในเกมนี้เนี่ย อ่าตัวตัวดูดเลือดแบบจ๋าๆเลยก็มีแค่ทรอนนะครับ carry แล้วก็ Airi นะฮะซึ่งน้อยมากเลยที่เขาจะได้แตะตัวเรานะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแค่ passive เราไปก็พอเขาก็ไม่สามารถดูดเลือดขึ้นได้แล้วนะครับก็อยากจะเอาไปลองใน comp แบบว่าเจอพวกริปโป้เจอพวกฟอร์เรนเจอพวกคิวกอตแบบอยู่ในทีมเดียวกันอยู่นะเออว่าถ้าเราไม่ออกหนังสือตัดเลือดนี่มันจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมหาโอกาสทำให้ละกันนะครับโอเคถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืม sub และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ next time see you กด sub กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยไปแล้วบ๊ายบาย